เป็นคนที่ทำอะไรแล้วมีความตั้งใจและไปได้สุดจริงๆ สำหรับนางเอกสาวโสดอย่างเบลล่าราณี ที่นอกเหนือจากฝีมือการแสดงที่แฟนๆยอมรับแล้ว ความสามารถด้านอื่นเบลล่าก็เต็มที่เหมือนกัน ยิ่งเห็นภาพล่าสุดที่สาวเบลล่าโพสต์ลงในอินสตาแกรมกับการออกกำลังกายที่เบลล่าทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ยิ่งนับวันท่ายิ่งยาก จากการเล่นพิลาทิสท่านี้ของเบลล่าบอกเลยว่า strong มาก ท่าสวยสุดๆ ไม่บอกก็รู้ว่าแข็งแรง และมีระเบียบวินัยในการทำแค่ไหน ที่มาของหุ่นเป๊ะของสาวเบลล่า จากท่าออกกำลังกายบอกเลยว่าไม่ได้มาเล่นๆ สวยแถม strong มาก ดูได้จากแฮชแท็กรูปของเบลล่าได้เลย แต่ละท่าเห็นแล้วต้องร้องว้าว ปรบมือให้รัวๆไปเลย ใครอยากรูปร่างดีแบบเบลล่าต้องจัดท่ายากแบบนี้บ้างนะจ๊ะ